แซมมี่ เคาวเวลล์ค่ะแต่ขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่เซตถ่ายแฟชั่นหรือว่าอะไรทั้งนั้นเขาติดแฮชแท็กว่าแบบว่าถ่ายรูปแบบเบาๆไม่ค่อยซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อันนี้
นี่ดิฉันคิดว่าไปถ่ายนิตยสารไม่ใช่เหรอคุณ
คุณว่าไง ทั้งแสงแดดทั้ง location ทั้งท่าทางมันเป๊ะไปหมดเลยคุณ
เออ เออ พกตากล้องที่ไหนไปด้วยเนี่ย
ไปหาดที่จังหวัดภูเก็ตมานางเอกสาวจากวิกหมอชิตแซมมี่
ค่ะ
เคาวเวลล์ค่ะติดแฮชแท็กชัดเจนเลยถ่ายรูปเล่นไม่ซีเรียสนะคะแต่ว่าถ้าในรอบนี้นะคะน่าจะเป็นการคืนกำไรให้หนุ่มๆแล้วก็สาวๆนะเพราะนอกจากจะได้เห็นสาวแซมมี่อวดหุ่นสุดเป๊ะในชุดว่ายน้ำเว้าสูงแล้วนะยังได้เห็นซิกแพคแน่นๆกล้ามท้องขึ้นลอนชัดเปรี้ยของนัททิวไหนอะนะนัททิวไผ่งานหรอนะคะอีกด้วยค่ะแต่ใครที่กำลังสงสัยอะค่ะคู่นี้เขามาควงคู่รับลมร้อน2ต่อ2หรือไม่ขอตอบเลยนะคะว่าหยุดมโนก่อนนะคะเพราะคู่นี้เขาสนิทกันแถมนางเอกคนสวยเนี่ยยังพาคุณพ่อไปพักผ่อนด้วยต่างหากค่ะคุณอ่ะเลิกมโนกันไปไกลนะคะตอนแรกที่ฉันเห็นภาพก็เอ้ยมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะคะกับนัททิวค่ะคุณ และนัททิวเนี่ยตอนนี้คือตกใจมากว่าโอ้โหกล้ามเยอะขนาดนี้เลยเหรอคุณ
ใช่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ทั้งสาวสาวสาวแท้สาวเทียมเนี่ยกรี๊ดกราดกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
สาวเทียม ก็